ยืน
ถ้ายืนนี่เป็นยังไงบ้างทีนี้
โอ้ยมันก็ออกกำลังกายได้ที่ไหนแล้วมันนอนแบบนั้นก็ไม่อิ่มเหมือนกับคนนั่นแหละ ถ้านอนที่เปียกที่แฉะมันก็
อืม ครับผม
ไม่อิ่มนะถ้านอนที่สบายแบบแห้งๆก็ครับ
แห้งๆนะ อ่า
ก็
แสดงว่าคุณตาให้ความสำคัญเรื่องคอกวัวเรื่องการนอนมากเลยนะ
ครับ
อืมผู้ชมดูตัวนี้นะดูตูดมันคุณตาอู้แน่นจริงๆนะ
หมดนี้ ครบเจ็ดเดือน
เออไม่มีหัวหารนะคุณตาอู้สภาพนี้เลยนะ
ยังไม่เคยใช้เลยว่า
โอ้
นี่คงทองเลยเดี๋ยวก็ออกแล้วเดือนเดี๋ยวเกี่ยวข้าว
ต้องช่วยไหมนี่วัวคลอดลูกนี่
หืม ปล่อยให้มันออกทำได้ไม่เคยช่วย
อืมยังไม่เคยช่วยนะครับผม
แม่นี่ก็ออกนึกว่าโอ้ตื่นเช้ามามาเห็นเออ
ไปดูที่พ่อค้า
ครับ
กับดูที่โทรศัพท์นะเขาลงว่าวัวเริ่มขึ้นราคาแล้วใช่ไหม
ครับ ถ้าคนเขาหาซื้อแล้วก็เออขึ้นแล้วนี่
อืม
คอยดู
ครับผม
เสร็จนาโอ้ช่วงนี้ไม่เขาไม่ซื้อแล้ว
ทำไม
เขาไปดูยากรักษายากวัวมันพร้อมนะอยู่ในคอกแบบนี้ถ้าวัวปล่อยก็อ้วนเอง
อ๋อ
เกี่ยวยาก
ถ้าวัวปล่อยจะอ้วน
มันไม่ได้ก็ อ้วนแล้วนี่ไม่ได้ออกกำลังกายเนาะเห็นแต่เต้นพูดเวิร์ดในคอก <laughs> วับวับวับไป โอ้ย
คุณตาพูดดีนะบอกว่าเต้น footwork ในคอก <laughs> มัน
<laughs> เต้นด้วยนี่ตัวเล็กนี่
นี่นะอ๋อ
คนนั้นก็เต้น
เต้น footwork ในคอก
ตัวนี้ไม่กล้าเต้นหรอกมันท้องแล้วมันแก่นี่
อ๋อ
มันแก่
มันเต้นยังไงคุณตากระโดดบ่
มันกระโดดโอ้ย
อ๋อ
กระโดดเก่งนะตัวเล็ก
ครับผม เดี๋ยวมาหาคุณตาคนเก่งอีกแล้วนะ สวัสดีครับคุณตา
เออไปไหนมาไงมืดแล้วก้ลับมืด
โอ มืดแล้วบ่ เพิ่งมาจากตัดหญ้าให้วัวบ่
<laughs> ครับ
โอ้ทำไมขยันจังเลย
โอ้ทำไงเนาะ
เหลือกี่ตัวนี่
<laughs> สามตัวนี้จะคลอดอีกนี่
จะคลอดแล้วบ่
เดือนนี่หรือว่านี่
โอ้แน่นเอียดเลยนะ
อะไรก็ทับอีกเลย
หมดหัวอาหารไปกี่ถุงนี่
ไม่ไม่เคยใช้หรอก
เอาดีๆ
ฮะ
ไม่มีเลยเหรอ
ไม่มี ตั้งแต่เลี้ยงมานี่
อื
กินธรรมดาแบบนี้
ม เลี้ยงแบบธรรมชาตินะ หญ้าฟาง แค่นั้นนะ
ฟาง ใหญ่กับฟางแค่นั้น
อืม โอ้สวยจริงเลยครับผู้ชมครับวัวของคุณตานี่สภาพดีเลยนะ มีคนมาขอซื้อบ้างยังนี่
ตอนนี้ ตอนนี้เพิ่งได้เจ็ดเดือน ตอนนี้
ตัวไหนคุณตา
แม่มันนี่
เจ็ดเดือนใหญ่ขนาดนี้เลยนะ
นี่เจ็ดเดือน
โอ้ ดูแผ่นหลังมันคุณตา แผ่นหลังมันเต็มเลยนะ
เดี๋ยวแม่ก็ทับอีกแล้วนี่ขึ้นแล้วแม่
อื มไหนแม่มันตัวไหน
นู่น นี่ลูกมันทั้งสอง
โอ้ โอ้แม่มันก็ไม่เท่าไหร่นะแต่ลูกมันแซงหมดแล้วนะ นะคุณตานะ
โอ้ก็แม่มันลูกเยอะแล้วสี่ห้าหกตัวแล้ว
ไม่พูดถึงน่ะแม่ตัวเล็กนิดเดียวนะแต่ลูกมาแซงหมดแล้วนะ
เนาะ ยัง แซงแม่หมดแล้วนะ
ใหญ่หมดเลยอ่ะโอ้ ผู้ชมครับ ถ้าเกิดว่ามีแม่พันธุ์ดีๆเก็บไว้นะคุณตานะอย่าไปขายทิ้งนะ
ก็ยังว่าไม่ใช้แล้ว
อืม อ่าไอตัวเล็กตัวนี้มีมีคนมาขอซื้อบ้างยัง
เขาจองไว้เขาว่าจะให้หมื่นหนึ่ง
ฮะ
เขาพูดหมื่นหนึ่ง
เขาพูดมือหนึ่ง เขาจองไว้แต่ยังไม่ให้ตังค์ใช่ไหม
เขาจองไว้ อืม
อืม
โอ้ว่าไม่ขาย
<laughs> อย่าไปขายเด้อ
เอาเท่าไหร่ก็ว่าอ๋อหมื่นห้าขึ้นให้อีกโอ้
<laughs>
เอา
จากหมื่นหนึ่งมาเป็นหมื่นห้าอ๋อ
เอา เท่าไรเขาก็จะซื้อเขา
เท่าไหร่เขาก็จะซื้อ
อ๋อทำพัน
อ๋ออย่าไปขายเด้อวัวสวยคุณตาอืมได้เอาไปผูกข้างนอกบ้างไหมนี่
ยังเลยยังไม่ได้ออกเลย
อยู่อยู่
เดี๋ยวเกี่ยวข้าวแล้วก็ออกแล้ว ให้มันอยู่
อยู่แต่ในคอกบ่
อยู่ในคอกนี่
ครับผม คุณตาครับ เลี้ยงวัวตกลงมันขาดทุนหรือกำไรพอได้ไหม
เอาก็วัวนี่ก็ไม่ได้ซื้อของลูกก็มาเลี้ยงก็ซื้อมาหมื่นหมื่นเจ็ด
อืม
นี่ได้สองสามตัวเลย
กี่ปีถึงได้สองสามตัว
สามปี
สามปีก็เฉลี่ยแล้วปีละตัวปีละตัวนะอืม
<laughs> ได้กำไรขาดทุนถ้าขึ้นราคาอุ้ยโอเคแล้วเนาะ
อืม
ถ้าอย่างนี้ก็
ก็เลี้ยงไปก่อนเนาะ
ครับเลี้ยงไปก่อน
ครับ ครับผม
เกี่ยวข้าวก็จะขึ้นราคานะนี่
อืมคิดว่าอย่างนั้นนะ
ตอนตอนนี้ก็ขยับแล้วตอนนี้ขยับบ้างแล้ว
รู้ได้ไงว่าขยับแล้ว
เขาดูในโทรศัพท์นะอ๋อเพจเขาลงเพจมา
อ๋อ โอ้คุณ
พ่อค้าก็เร่งหาซื้อแล้ว
<laughs> ให้ดูที่พ่อค้า
ครับ
กับดูที่โทรศัพท์นะเขาลงว่าวัวเริ่มขึ้นราคาแล้วใช่ไหม
ครับ ถ้าคนเขาหาซื้อแล้วก็เออขึ้นแล้วนี่
อืม
คอยดู
ครับผม
เสร็จหน้าเขาโอ้ช่วงนี้ไม่เขาไม่ซื้อแล้ว
ทำไม
เขาไปดูยากรักษายากวัวมันพร้อมนะอยู่ในคอกแบบนี้ถ้าวัวปล่อยก็อ้วนเออ
อ๋อ
เกี่ยวยาก
ถ้าวัวปล่อยจะอ้วน
มันไม่ได้ อ้วนแล้วนี่ไม่ได้ออกกำลังกายเนาะเห็นแต่เต้นพูดเวิร์ดในคอก <laughs> วับวับไป โอ้ย
คุณตาพูดดีนะบอกว่าเต้น footwork ในคอก <laughs> มัน
<laughs> เต้นด้วยนี่ตัวเล็กนี่
นี่นะอ๋อ
คนนั้นก็เต้น
เต้น footwork ในคอก
ตัวนี้ไม่กล้าเต้นหรอกมันท้องแล้วมันแก่นะ
อ๋อ
มันแก่
มันเต้นยังไงคุณตากระโดดบ่
มันกระโดดโอ้ย
อ๋อ
กระโดดเก่งนะตัวเล็กนี่
ครับผมผมว่าถ้าเกิดว่าหมื่นหนึ่งอย่าขายเด้อหมื่นห้าก็อย่าขาย
ไม่ขายแล้ว ครับ
มันไปได้ไกลมากเลยนะคุณตาตัวนี้นะ
เก็บเก็บไว้ก่อนเลยวะ
อ่าเก็บไว้ก่อน
มันไม่เท่าไรแล้วคอยดูดูไปเลี้ยงไป
อืม สามตัวนี่เลี้ยงได้สบายเลยใช่ไหม
ฮะ
สามตัวนี่เลี้ยงได้สบายเลยใช่ไหม
ครับพอไหวแล้วสามตัวนี่
หญ้าวันละกี่กระสอบ
โอ้หอบสองสามหอบนะ
แค่นั้นนะ
ครับ
อืมให้กินอิ่มทุกวันเลยใช่ไหมนี่
กินตอนเวลาจะนอนแบบนี้แหละสี่ห้าโมงห้าโมงหกโมงกินหมดนี่ก็พอแล้วนอน
อ๋อ เอาแล้วไม่มีฟางไม่มีอะไรบ่
เอาฟางเอาไว้
อ่า
มันมากินตอนคืนตื่นเช้ามาก็หมดเกลี้ยงไม่เหลือ
อ๋อ ครับผมผมว่าคุณตาเลี้ยงได้ดีเลยนะขนาดว่าไม่มีหัวอาหารไม่มีรำเนาะ
แล้วก็เอา ฟางจัด ไม่มีเลย
อ๋อสภาพวัวนะไม่มีหัวอาหารจริงนะคุณตา
ครับไม่เคยให้กินเลย
เคยคิดอยากจะซื้อไหม
นะ
เคยคิดอยากจะซื้อหัวอาหารให้มันกินไหม
ก็คิดอยากจะซื้อแต่ว่ากลัวมันติดกลัวมันจะไม่ได้กินหัวอาหารมันจะ
อ๋อ
โอ้ยลงทุนขนาดนั้นเราไม่เอาแล้ว
อุ้ยคำพูดดีๆทำไมถึงว่าอย่างนั้นคุณตา
<laughs> เอ้าก็วัวราคาถูกเนาะหัวอาหารหนึ่งตั้งสามร้อยกว่าบาทเนาะ
อ่า อืม
กินได้ไม่ถึงเดือนเนาะสามตัวนี่กี่วันนี่สิบวันได้กินนี่
ครับผม
เดือนหนึ่งหมดไปสองสามสอบโอ้ไม่ไหวหรอกื
อ ม
ให้มันกินไปแบบนี้แหละ
ครับผมคุณตาคิดถูกนะลงทุนขนาดนั้นเมื่อไหร่จะได้ทุนคืน้เนาะ
โอ วัวฟาร์มเขาถึงจะเล่นแบบนั้นวัวเขาเลี้ยง
อืม เนี่ย เรารู้ว่าเราเลี้ยงได้แค่ไหน
ครับ
ทำได้แค่ไหนเราก็ทำแค่นั้นเนาะ
ทำครับ
ครับผม
มาสู้แล้ว
อืม
ลงขึ้น
คิดอยากจะซื้อมาเพิ่มไหมนี่
กลัวป่ะ
ครับผม
โอ้แค่นี้ก็ตัวนี้ออกตัวนั้นออกอีกก็ไปห้าตัวอีกก็ <laughs> ปีนี้ได้ห้าตัวแล้ว
<laughs> ห้าตัวก็หนักหนาเลยนะ
เดี๋ยวเกี่ยวข้าวโอ้ยห้าตัวก็
ถ้าเยอะเกินไปควรที่จะปล่อยบ้างนะคุณตานะ
ครับ
เดี๋ยวจะสู้หญ้าไม่ไหว
สู้ยากไม่ไหว
อ่าวัวเรามันสวยแล้วนะถ้าเกิดว่าหญ้าอะไรไม่ถึงอะไรไม่ถึงเนี่ยมันมันจะผอม
สูงสุดก็แค่ห้าตัวแค่นั้น
ห้าตัวคิดว่าไหวเหรอ
คิดว่าไว้อยู่อยู่แค่นั้นแหละถ้าหกเจ็ดตัวปล่อยเลยเอาไว้แต่ห้าเฉพาะห้าตัวแม่เนี่ยสามแม่เลย
อ่า แม่สามแม่
คลอดทีเดียวหกทีเดียว
อ๋อ
หกตัวเออ
แต่ว่าตั้งแต่เลี้ยงมานะยังไม่เคยได้ขายสักตัวนะ
ยังเลย
สามปีแล้วนะ
ครับสามปี
ยังไม่เคยได้จับเงินจากวัวเลยนะ
ยัง
แต่ก็ยังสู้ได้นะเออบางคนเขาเลิกเลี้ยงเลยนะคุณนะ
สู้ได้ หืม
บางคนนี่เลิกเลี้ยงเลยนะ
โอ้ยแต่เขารวยกว่าผมยังเขาเลี้ยงไว้ห้าสิบสี่สิบตัว
อ่า
ผมแค่แบบนี้ก็ต้องสู้ไปเลย
ครับผม
คนเขายังรวยๆเขายังกลัวตั้งยี่สิบสามสิบนู่น
อืม
ความ
ครับผม
เราตรงนี้เนี่ยโอ้
คนรวยๆก็ยังเลี้ยงอยู่ได้
เนาะเขาเลี้ยงเขายังดูได้เอ้ยเรา
ไอเรานะ หาเช้ากินค่ำใช่ไหมอ่า
จนขนาดนี้ไม่มีขนาดนี้โอ้ต้องสู้เลย
อืม
สู้จนว่าสู้ไม่ไหวนะถึงจะถอย
ครับผม เอาผมถามจริงมีเหนื่อยมีท้อบ้างไหม
ฮะ
มีเหนื่อยมีท้อบ้างไหม
กับมีเหนื่อยท้อบังเป็นลมเป็นอะไรวันนั้นนกอยู่นู่นอยู่นาน
ฮะ
รถโรงพยาบาลมารับเลยไม่ใช่โทรไป น็อกเลย
เป็นยังไงเล่าให้ฟังหน่อย
ความดันมันขึ้นสองร้อยกว่าเนาะ
ไปตัดหญ้าให้วัว
ตัดหญ้าให้วัวอยู่นานเนาะโอ้
โอ้ความดันขึ้นสองร้อย ตีลังกาเลยเหรอ
ว้าย
<laughs>
ก็ก็มาเกือบไม่ไหวว่ะคลานมาเลย
อ๋อ
บอกไม่บ้านแล้วไม่ไหวแล้ว
ครับผม
พอดี
กลัวไหม
ก็ไม่กลัวหรอกมันเป็นแค่นั้นก็ไปหาหมอก็ฟื้นมาเลย
อืม ครับผม โอ้ผู้ชมครับมาดูคอกวัวของคุณตานะ อ๋อ
นี่ยังไม่ได้ออกเลยนี่เดี๋ยวจะเริ่มออกแล้วให้มันแห้งก่อนให้มันฝนหยุดตกก่อนนี่
อ่าจะเอาขี้ออก
ขี้ออก
ทำไมถึงอยากเอาขี้ออกครับคุณตา
อย่าให้มันแฉะมากนะให้มัน ที่นอนสะดวกๆวัวถ้าได้นอนอิ่มก็อ้วนนะวัวถ้าได้
วัวถ้าได้นอนอิ่ม
อิ่ม
ทำไมถึงว่าอย่างนั้น
เอ้ามันนอนอิ่มนี่มันไม่ ดีอยู่แล้ววัวนอนอิ่มนี่
อืม อืม
ปกตินี่ ถ้าไม่ได้นอนนี่โอ้ถ้ามันยืนจะนั่งอยู่แบบนั้นก็ไม่ไม่อ้วนหรอกพอวัว
เอาจริงๆนะ
ครับ
ถ้าแฉะ
นี่เดี๋ยวจะจัดที่ให้มันนอนอีกเลย
อ๋อ คือถ้าเละถ้าแฉะนี่มันจะยืน
ยืน
ถ้ายืนนี่เป็นยังไงบ้างทีนี้
โอ้ยมันก็ออกกำลังกายได้ที่ไหนแล้วมันนอนแบบนั้นก็ไม่อิ่มเหมือนกับคนนั่นแหละ
อื
ถ้านอนที่เปียกที่แฉะมันก็
ม ครับผม
ไม่อิ่มถ้านอนที่สบายแบบแห้งๆก็ครับ
แห้งๆนะอ่า แสดงว่าคุณตาให้ความสำคัญเรื่องคอกวัวเรื่องการนอนมากเลยนะ
ครับ
อืมผู้ชมดูตัวนี้นะดูตูดมันคุณตาอู้แน่นจริงๆนะ
หมดเลย หกเจ็ดเดือน
เออไม่มีหัวหานะคุณตาอู้สภาพนี้เลยนะ
ยังไม่เคยใช้เลยว่า
โอ้
นี่คงทองเลยเดี๋ยวออกแล้วเดือนเดี๋ยวเกี่ยวข้าว
ต้องช่วยไหมนี่วัวคลอดลูกนี่
อะไรให้มันออกทำงานนะมันช่วย
อืมยังไม่เคยช่วยนะครับผม
แม่นี่ก็ออกนึกว่าโอ้ตื่นเช้ามามาเห็นเออ ว่าใครว่าเข้ามามาที่ไหนว่าเข้ามาในคอกวัวที่แท้ลูกมันโอ้ยว่า
โอ้ ครับผม
ออกตอนเช้า
อืมต้องจุดไฟไล่ยุงอะไรไหมนี่
หืม
ถ้ากินหญ้าเสร็จแล้วก็ใส่ฟาง ก็จบกันเลยทีนี้
จบ แล้วก็
อ๋อ
ผมไปแล้วเข้าไปบ้าน
ครับผมกลางคืนได้แอบมาดูบ้างไหม
เฮ้ยไม่เคยออกมาเลยเย้ยเย้ย
อ๋อ ครับผมเมื่อกี้คุณตาพูดว่าอะไรนะ
ไหน
เย้ย
อะไรวะ
ภาษาอะไร
ซาสวยเลยเอ้ยวะ
พูดพูดว่ายังไงนะ
เย้ยเย้ย
เย้ยเย้ยแปลว่า
อย่าให้มันเป็ดกันชนกันนอก
อ๋อ
ไป
เย้ยเย้ยนะอ๋อ <laughs> ผู้ชมครับแต่ภาษาสวยนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อืม คุณตาตัวนี้ผสมอะไรมาถึงได้สีแดงสวยจังเลยเนี่ย
โอ้ตัวนี้มันพ่อมันทับพ่อผสมมาเลย
ผสมตัวเหรอ
ผสมผสมตัวผู้ครับ
อ๋อโอ้ขอให้ลูกสวยนะคุณตาเนาะ
ครับดิสีแดงเนาะตัวนี้
อืม
ตัวนี้ เค เอส สามหนึ่ง
อ๋อตัวนั้น เค เอฟ สามหนึ่ง
ครับสองพันครับถ้าตัวผู้พันห้าตัวเมียสองพันก็แยกเพศได้
อ๋อคุณตาผสมแยกเพศแล้วนี่
ครับ
ค่าผสมสองพันโอ้ย ทำไมถึงกล้าผสมทั้งสองพัน
เอาก็อยากได้ตัวเมียเนาะ เท่าตัวผู้พันห้า
เพราะ เพราะความอยากได้ตัวเมีย
ครับนี่นะ
อืมสมใจเลย
สนใจ
เก็บไว้ทำพันเลยเท่าไหร่ก็ไม่ขายนะ ลูก เค เอฟ สามหนึ่งนะ
นี่พอดีออกมากับตัวเมียอีกโอ้ดีแล้วล่ะตัวนี้
อื ม
ได้สองสามแม่ก็เอาแล้ว
ครับผม ตอนที่ซื้อแรกๆทำไมไม่ซื้อวัวพื้นบ้านมาเลี้ยง ไอตัวเล็กๆอ่ะ
โอ้แต่แต่ก่อน
อ่า
เฮ้ยไปทำที่ไหนมีแต่สี่ห้าหมื่นสี่ห้าหมื่นเนาะตอนขึ้นราคาเนาะขนาดดีขนาดนี้เนี่ยห้าหมื่นจะซื้อวัวตอนนี้เขาห้า
อ่า
ว่าห้าหมื่นเนาะไม่เอา
อ่า
หาสามหมื่นไม่มีก็บอกไม่มีแล้ว
อ่า
พอดี พาลูกไปซื้อสมปอยให้แม่นะ
อ๋อ
สามหมื่นเจ็ดสามหมื่นหก
แม่นี้ซื้อมาจากส้มปล่อย
นี่ตลาดนัด
ปกติเขาซื้อวัวเลี้ยงเขาจะไม่ซื้อที่ตลาดนัดนะคุณตานะ
นี่สามหมื่นหก
อ๋อแล้วทำไมถึงได้ไปซื้อที่ตลาดนัดตอนนั้น
ก็หาแถวบ้านไม่ค่อยชอบเท่าไหร่
มันแพง
นะก็ไปแถวโน้นไปเลือกก็เลยแหละ
อ๋อ ตอนที่ซื้อตลาดนัดนี่กลัวไหมมันจะได้วัวไม่ดีมาเลี้ยง
ก็คิดแล้วหาดวงดีก็ได้แล้วดวงไม่ดีก็คิดว่างั้น
อ๋อคิดอย่างนั้นเลยนะ โอ้
พอดีออกมาอาทิตย์หนึ่งสิบกว่าวันมันขึ้นไอ้ ขึ้นเลยนี่
อืม
พอดีเอา ไอ้หมออยู่
หมอ
มาทับ
ครับ ครับผมอืมผู้ชมครับเป็นความโชคดีของคุณตาจริงๆนะ
ทับให้ ปศุสัตว์นะอาจารย์สัญชัยมาทับ
อืม ครับผม คือปกติแล้ววัวตามตลาดนัดเขาไม่นิยมซื้อมาเลี้ยงนะคุณตานะ
นี่แหละนี่แหละ
อ่าแต่คุณตานี่กล้าซื้อวัวตลาดนัดมาเลี้ยง
โอ้ยสละเลยกล้า วัวบ้านนี่
มันแพงเกิน
แพงเกินนะ
ตัวละเท่าไหร่วัวบ้าน
วัวบ้านก็สี่หมื่นห้าหมื่นโว้ทำทำหลายบ้านแล้วบ้าน
โอ้มีแต่ตัวแพงๆนะ สุดท้ายไปตกที่ตลาดนัดตัวละสามหมื่นห้า
นี่เขาห้าหมื่นเขาไปขายได้สี่หมื่นแปดก็ขายลูกหลานเลย
อืมครับผม พอเลี้ยงมาแล้วเห็นผลผลิตแบบนี้มีความสุขไหม
ครับ ก็มีความสุขเลยเห็นแบบนี้ นี่ถ้าปล่อยไปก็เอาสามตัวนี่แสนหนึ่งก็พอไหวแล้วเนาะ
อืม อืมพอได้ครับคุณตาวัวเราไหม
แต่ก่อนได้สบายแสนกว่านี่
ทำไมถึงบอกว่าอ้วนได้สบาย
<laughs> โอ้ยนี่ก็ไม่ต่ำกว่าสี่ห้าแล้วนี่
อ๋อ
เอาเลยนะ
ครับผม ผู้ชมครับคุณตาบอกว่าถ้าอ้วนเนี่ยได้สบายเลยใช่ไหม
โอ้สบายเลยเหมือนแต่ก่อนนี่เมื่อสองสามปีมา
เออแต่ถ้าผอมล่ะ
แต่พูดก็ห้าหมื่นอยู่แล้วนี่
ให้คุณตาถ้าผอมล่ะ
ฮะ
ถ้าผอมล่ะ
ครับผม
ไม่ต้องคุยกันเลยใช่ไหม <laughs> ทางไกลทางมันนะ
เรื่องธรรมดานี่ขนาดตัวอ้วนขนาดนี้เนาะ
เออไม่น่าเชื่อนะ
ใครว่ากินหัวหารหัวหารไม่ได้กินไม่ได้เคยใช้เลย
มันต้องมีคนบอกแหละว่ากินหัวอาหารเนี่ยมีไหม
ธรรมดา ก็มีเลยเขาบ้านนี้เขาไม่ให้กินนะมีแต่บ้านนี้นะก็กิน
อ่า ครับผม
แต่ก่อน
อืม
กินหัวหารพวกไอ้กากน้ำตาล
อ่า
หมดเลย
ครับผมแต่คุณตาไม่มีเลยนะ
จะทำจะทำเหมือนเขาไม่ได้แล้วเราไม่มีไม่มีทุน
อ่ะผมถามจริงกว่ามันจะอ้วนขนาดนี้เนี่ยตอนเช้าให้กินอะไร
ไม่มีทุน ตอนเช้ากินฟางก่อนถึงสองสามโมงให้มันนอนไป
ฮะ
นอนไป
ให้มันนอน
นอนยาไม่ให้กิน สี่ตกสี่ห้าโมงเนี่ยให้มันกิน
เดี๋ยวนะ
กินอิ่ม
ตื่นเช้ามาให้กินฟาง
ฟาง ฟาง
แล้วให้นอนประมาณสักสี่ชั่วโมง
โอ้ยประมาณ ชั่วโมงกว่าๆสองชั่วโมงอย่างเงี้ย
อ่าชั่วโมงกว่าสองชั่วโมงแล้วยังไงต่อ
อ่ามันก็ นอนอิ่ม
อ่า
เกี่ยวหญ้ามาให้หอบหนึ่งระวังเวลามันลุกมันหิวมันรู้จักเองดอกเวลา
อ่า
ลุกก็มาปบปับปบปับกินกินอิ่มนอนนอนเที่ยงสองสามชั่วโมงบ่ายนี่บ่ายสามโมงสี่โมงนี่
ครับ อืม
ขยับให้กินเลยกินจนอิ่มกินจนออกเลยให้ไปนอนเองสบายบาย
อ๋อ เมื่อกี้คุณตาว่ากินจนออกเองเลย
ออกเลยนะ
ก็คือมันอิ่ม
อิ่ม
พอมันอิ่มแล้วมันก็จะไปนอนเองเลย
นอนเอง
อ๋อแสดงว่าตอนนี้ยังไม่อิ่ม
ยัง
แล้วหญ้าที่มีมันจะพอไหมล่ะ
หมดนี่พอหมดนี่พอ
อ๋อเคยกะมาแล้วใช่ไหม
อิ่มออกไปแล้ว อีแม่นั่น
<laughs> อ่าผู้ชมครับเห็นกับตาแล้วนะ
ออกไปแล้ว
ไอ้ตัวนู้นสู้หญ้าไม่ไหวแล้วนะ <laughs> เออ
มันท้องแกดิท้องแกกินไม่ได้เยอะเลย
เอออิ่มแล้ว
มีสองตัวนี่แหละ
อิ่มแล้วถอยหลังแล้วกูยอมแพ้แล้ว
ถอย
<laughs> ไอ้ตัวเล็กเออ
อยู่แล้วนั่น นี่ขนาดหญ้ายังเต็มเลยไม่เอาแล้ว
หญ้ายังเต็มรังอยู่นะ
นี่ยังสองตัวนี่แหละ
อ่าไม่ใช่ว่าหญ้าหมดนะผู้ชมอืม
จะให้มันกิน เออ ไม่ใช่ว่าหญ้าหมดนั่น
เห็นกับตาแล้วนะอ่า
เออนี่
ไอ้ตัวนั้นกูยอมแพ้แล้ว
อีนั่นมันยอมแพ้แล้ว
ส่วนไอ้สองตัวนี้ยังไม่ยอมแพ้นะ
ตอนนี้เอายนอิ่มแล้ว
แต่คุณตาดูฝั่งนี้มันใกล้จะอิ่มแล้วนะ
ออก
มันเต็มแล้วคุณตานี่นะ
นี่ไกลแล้วนี่
เนี่ยเต็มแล้วนะ
เล็กอีกเล็กไกลแล้ว
มันไม่มีรูแล้วนะ มันไม่ไม่บุ๋มลงไปแล้วนะ
รู้เนาะ
อ่า
ไกล
มันแน่นแล้วนะ
นั่นเลย
อ่า โอ้ตอนนั้นยอมแพ้ <laughs> โอ้พอกินน้ำไปเนี่ยจะแน่นเลยฝั่งนี้เนี่ย
ออกไปแล้วนะ เดี๋ยวมันออกเอง โอ้ย